ช็อตเด็ดข้างสนามพูดถึงทีมน้องใหม่ดีกว่าช่วงนี้ฟุตบอลไทยลีกเตรียมทีมกันแล้วกลับมาซ้อมกันทุกทีมแล้วนะครับทีมนี้ครับสระบุรี FC ทีมน้องใหม่ที่เล่นในฟุตบอลดิวิชั่น1 4 ปีเต็มและก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเล่นฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้นะครับไปติดตามแฟนพันธุ์แท้4 คนของสโมสร
เป็นแฟนพันธุ์แท้แบบมีอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆต้องไปชม
คือเชียร์ทีมอย่างยาวนานติดตามเลยครับ
นี่เลยโฉมหน้าของพี่ๆแฟนคลับ4 คนแฟนพันธุ์แท้ของทีมกัฟสระบุรี FC ค่ะ คนนี้คนแรกค่ะพี่เอกแก่งคอย จริงๆแล้วดูเสื้อเหมือนจะธรรมดานะคะพี่เจ
เขาบอกว่ามีลายเซ็นสำคัญที่ลายเซ็นนะครับ ของพี่เอกเนี่ยเขาบอกว่าลายเซ็นนี่
สำคัญยังไง
กุมหัวใจของคนทั้งทีมครับเป็นคนควบคุมรายจ่ายของสโมสรส่วนน้องคนนี้ครับ
เพราะว่า อ๋อ
เขาบอกว่าลายเซ็นเนี่ยสำคัญมากลายเซ็นของพี่แบนทศตวรรณศรีปานโค้ชนะครับซึ่งถือว่าทำทีมอย่างยาวนานจนพาทีมขึ้นไทยลีกแล้วก็ไม่เซ็นให้ใครง่ายๆ
อันนี้เขาชื่อว่าพี่ดำค่ะเขามีเสื้อ ขนมาทั้งบ้านเลยค่ะเสื้อของทีมมีหลายตัวมากๆใช่
คือมีทุกฤดูกาลนะครับทั้งเก่าทั้งใหม่มีหมดมาโชว์กันแล้วก็
ชอบตัวนี้สุด
มีอันหนึ่งที่เขาชอบเขาบอกว่า go to Thai League นะครับเขาแปะตัวหนังสือนี้ไว้แล้วก็หวังว่าวันหนึ่ง
นี่คือเสื้อในตำนานของผมอีกตัวหนึ่งนะครับ
เนี่ยครับจะไปไทยลีกแล้วทีมก็มาไทยลีกจริงๆครับ
จะเห็นได้ว่า เรามี อักษรนะครับ Go to ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับไทยลีกซีซั่นนี้นะครับฤดูกาลนี้เราได้ขึ้นไปไทยลีกเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับอีกหนึ่งคนนะครับพี่จ่าครับ
ค่ะ
ประธานแฟนคลับเลยครับเขาบอกว่าของสุดรักสุดห่วงเลยครับตัวแรกเสื้อเมื่อ3ฤดูกาลก่อนครับ นี่ครับตัวที่เขาถอดให้ดูนี่แหละตัวนี้ผมจำได้เลยนะสมัยนั้นนี่โอ้โหนักเตะแต่ละคนนี่ใช้นักเตะท้องถิ่น
ค่ะ
เล่นได้ดีเล่นด้วยใจมากนะครับแล้วก็สุดรักเลย
อันนี้เป็น เสื้อเชียร์รุ่นแรก
ครับ ดูสิสมัยก่อนนี่ถือว่าแบบนี้ก็ถือว่าสวยแล้วคือทำด้วยใจไม่ได้สวยงามนะครับแต่ว่าเน้นใส่เหมือนกันแล้วก็มี
ตั้งแต่ยังเป็นเสื้อสกรีนนะ
รูปพร้อมกับลายเซ็น
เป็นรูปภาพนะครับ
ค่ะ
ของสโมสรกัฟสระบุรีตัวนี้พิเศษก็คือตรงผมได้ลายเซ็นมาหมดเลยครับทุกคน แน่นอนครับ หวงมากกว่าจะได้ประธานยากมาก <laughs> เชียร์ครั้งแรกนะครับที่ปราจีนบุรีโดนดี2นะครับไม่โดยที่ไม่รู้จักใครเลย ครับมีการต้อนรับของน้องๆที่มันเคยเชียร์กันมาก่อนนะครับก็ตั้งแต่บัดนั้นมาคิดตั้งใจแล้วว่าจะเชียร์ให้ตลอดอยากให้ลองนะครับมาเข้ามาในสนาม แล้วจะรู้เองว่าเสน่ห์ของฟุตบอลไทยเป็นยังไงมันสะใจแน่นอน